ครับมื้อนี้ Veera ไลฟ์สไตล์ ก็พามาเบิ่ง การฝึกซ้อมของน้องดีม สุดยอดของน้องดีมครับผมมื้อนี้การ แข่งฟุตซอลนะครับผม มื้อนี้เบิ่งการซ้อมของน้องดีมกับทีมครับผม ครับ เดี๋ยวน้องดีมก็สิมีทีมของน้องดีม ครับเดี๋ยวสิได้ติดตามน้องดีมต่อไปนะครับโดยเฉพาะ การฝึกซ้อม ฟุตซอลของน้องดีมมื้อนี้ ครับ ใส่เสื้อสีแดงอย่างรอ ครับเดี๋ยวมื้อหลังแชร์ไอ้แครอทมาซ้อมกับไอ้น้องดีมนำ มื้อนี้เบิ่งไอ้น้องดีมและคณะนะครับ ติดตามชม Veera ไลฟ์สไตล์นะครับเบิ่งสุดยอดน้องดีม ครับมื้อนี้โค้ชกับผู้เก่าครับผู้พูดตัวโล สังเกตบรรยากาศการซ้อมของน้องดีมครับสนามฟุตซอล กลางแจ้งมื้อนี้ครับผม ครับอันนี้น้องแครอทครับน้องแครอทเดี๋ยวติดตามในคลิปหน้าครับสำหรับน้องแครอท ยกมือขึ้นจักหน่อยนะครับน้องแครอทครับผม อันนี้น้องเอ็กครับน้องเอ็กสุดยอดทีมน้องดีม ครับติดตาม Veera ไลฟ์สไตล์ด้วยครับเด้อ ในการฝึกซ้อมของน้องดีม
บาทกับ
ครับเดี๋ยวติดตามน้องดีมน้องอาร์ต ครับวันนี้สั้นๆครับสำหรับน้องดีมไลฟ์สไตล์ โดย Veera ไลฟ์สไตล์ครับชมการฝึกซ้อมของน้องดีม ครับเป็นการ ส่งบอลครับ ครับเป็นไงครับน้องดรีมมื้อนี้เมื่อยบ่ครับ โอ้ครับผม ครับโปรดติดตามต่อไปได้ครับสำหรับน้องดรีม